และที่สวนมูกนี่ไม่มีหีบเรี่ยไร ไม่มีตู้ตั้งไว้เรี่ยไรสตังค์ แม่คนไปท่านก็ไม่เรี่ยไร ไม่บอกว่าจะสร้างอะไรจะทำอะไรไม่บอก ญาติโยมที่เคยไปจะเห็นว่าท่านไม่เอ่ยเรื่องขอเลย ไม่เอ่ยเรี่ยไรเรื่องนั้นเรื่องนี้หรือไม่ปรารภว่า จะสร้างนั่นจะสร้างนี่ไม่เคย ไม่เคยให้ไม่เคยพูด แต่ว่าคนก็ทำบุญตามสมควร ก็เมื่อทำแล้วก็ได้รับแจกหนังสือไป ปัจจัยที่ได้นั่นก็เอามาสร้าง สิ่งในวัด เช่นสร้างกุฏิหลังน้อยๆสำหรับพระอยู่ สมัยนั้นกุฏิเล็กๆนี่ น้อยๆนี่ราคาเพียงหลังละพันสองร้อยบาท ไม่แพงอะไร ไม่ก็ไปซื้อของชาวป่าที่เขาตัดมาขาย แล้วก็ช่วยกันทำขยายกิจการสร้างโน่นสร้างนี่ขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวนี้มีบ้านสำหรับคนไปพักหลายหลัง สามสิบกว่าหลัง แล้วก็มีเรือนพักสำหรับคนไปเที่ยว คือที่ไปศึกษาไม่ใช่ไปทัศนาจร พวกทัศนาจรนี่เขาไปแป๊บเดียว รถแวะก็ไปหน่อยแล้วก็เดินไปหน่อยแล้วก็เรียกให้ขึ้นรถ ไม่ได้เรื่องอะไร แต่คนที่ไปศึกษานั้นเขาไปพักสองคืนสามคืน โดยเฉพาะนักเรียน ครูชอบพามาพักสองสามคืน แล้วได้ฟังธรรมเทศนา ได้รับคำสอนคำเตือน สถานที่นั่นน่าดูน่าอยู่เพราะเป็นป่าตามธรรมชาติ แต่ว่าตอนนี้กรมป่าไม้ ได้เข้าไปทำวนอุทยานแห่ง แห่งป่าป่าพืชวนอุทยานขึ้น กรมป่าไม้ทำวนอุทยานนี่ก็คือการทำลายป่านั่นเอง เพราะว่าป่ามันรกอยู่ไปถางให้มันเตียน อันนี้มาถางเตียนแล้วแดดมันก็ส่งลงไปถึงแผ่นดินน้ำแห้ง น้ำในห้วยของวัดสวนมูกในเมื่อก่อนมาก พอพวกป่าไม้ไปเริ่มทำวนอุทยานน้ำเริ่มแห้งลดน้อยลงไป เพราะแผ่นดินถูกแสงแดด แล้วก็ถางเอาหญ้าออกหมด ให้มันเตียนไป อันนี้ต้นไม้ต้นใดมันไม่สมควรก็ตัดเสียทิ้งไป คนก็เลยเอาไปทำฟืน แล้วก็เหลืออยู่บ้าง ทำอย่างนั้นเอามาไปเดินดูแล้วเมื่อวาน ก่อนจะมานี่ไปดูว่าเขาทำสวนป่าทำมาอย่างไร ก็คือการทำลายป่านั่น ได้ถือโอกาสตัดไม้เอาไปขายเป็นฟืนแก่ชาวบ้านด้วย เรียกว่าวนอุทยาน วนอุทยานของท่านพุทธทาสมีแล้ว ท่านรักษาป่าไว้ตามธรรมชาติ ไม่แตะต้อง แต่ว่าทำถนนผ่านเข้าไป แล้วก็ตัดเข้าไปสร้างกุฏิหลังเล็กไว้ซ่อนไว้ในป่า เรียงเป็นหลังห่างห่างกัน อันนี้ป่าพระก็อยู่ตามกุฏินั้นก็รักษาป่าไปด้วยในตัว ต้นไม้งอกงามเจริญดีแล้วก็ที่โคนก็มันรก ต้นไม้ที่รกอยู่ที่โคนนั้นช่วยทำให้เกิดความชุ่มความเย็น ต้นไม้ไม่ตายท่านรักษาป่าอย่างนั้น ในต่างประเทศที่เขาเรียกว่าวนอุทยานแห่งชาติ เช่นในอเมริกา เขามีวนอุทยานที่เมืองซานฟรานซิสโก ก็ไปเที่ยวเหมือนกัน ต้นไม้มันใหญ่ สามคนเอามือต่อกันยังโอบไม่รอบเลยต้นไม้ที่มันใหญ่ มันใหญ่เหลือเกิน แล้วเขามันล้มมาต้นหนึ่งเขาเอามาตัด หน้าให้ดูเลย ต้นไม้นั่นอายุมันยืนก่อน พระพุทธเจ้าเกิดด้วยซ้ำไปที่มันเกิดมา เขาเขียนไว้ว่าปีนั้นปีนั้นปีนั้นต้นไม้นั้นมันโตขึ้น โตมาก อันนี้ป่านั้นเป็นป่าสงวน เขาไม่ไปยุ่งกับป่า แต่ว่าเขาไปสร้าง บ้านไว้ ในที่แห่งหนึ่ง แล้วก็ตัดถนนเล็กๆแค่คนเดินไปชมป่า ส่วนในที่เป็นป่านั้นเขาไม่แตะต้อง เขาปล่อยไว้เฉยๆให้มันอยู่อย่างนั้น นั่นก็เรียกว่ารักษาป่า ไอ้ของเรานี่ ไปทาสร้างป่าเพื่อทำลายป่า ทำให้ต้นน้ำลำธารแห้งไปทุกแห่งไปเห็นมาทุกแห่ง แต่กรมป่าไม้เข้าไปทำวนอุทยานแล้วต้นไม้เริ่มตาย เพราะว่าไปถางให้มันแห้งดินแห้ง เลยต้นไม้ก็จะเสียไปนี่ไปเห็นมาพระก็บ่นกัน บอกว่าทำวนอุทยานเหมือนกับทำลายป่าอย่างนั้นอ่านี่มันผิด ผิดหลักเกณฑ์ แต่ถ้าไปถามพวกป่าไม้ก็บอกว่านี่หลักวิชาก็ต้องทำอย่างนี้ ไม่รู้หลักวิชาอะไรก็ทำอย่างนั้น ของท่านเจ้าคุณท่านรักษามาห้าสิบปีแล้วป่านั้น อยู่ในสภาพเรียบร้อยต้นไม้ใหญ่โต ร่มคลือรื่อร่มรื่นสบาย ไม่ทำลายต้นไม้ เพียงแต่ตัดถนนไปเป็นสายสายระหว่างถนนนั้นก็ยังมีสภาพป่า ยังมีสัตว์เช่นว่ากระรอก ไก่ป่า กระจงอะไรอย่างนี้มันก็อยู่ตามสบายข้างมีมากก็ยังอยู่ตามสบาย แต่พอเป็นวนอุทยานแล้วสัตว์เหล่านั้นอยู่ไม่ได้ ก็มันเปลี่ยน มาจะเดินทงทงอยู่ก็เด็กเอาหนังสติ๊กยิงหัวแต่นั้นเองมันก็อยู่ไม่ได้คือความผิด ทำไม่ถูก ผู้ใหญ่ไม่ค่อยไปดูว่าเขาทำอย่างไรทำผิดหลักการ ไปเห็นมาแล้วก็รู้สึกเสียดาย ท่านรักษาป่าไว้ดีแล้วก็น้ำก็รักษาไว้ ให้ไหลมาไม่ขาดระยะ ให้คนอาบก็ทำเป็นบ่อไว้ ยืนอาบล้อมรอบบ่ออาบท่าใดท่าใดน้ำก็ไม่ลดเพราะน้ำมันไหลมาจากลำห้วย แล้วก็สูบจากลำห้วยเอาไปใช้ตามกุฏิต่างๆตามวัดต่างๆแต่ว่าท่านไม่ประมาทท่านนึกว่าต่อไปข้างหน้านี่น้ำจะแห้ง เพราะพวกทำลายป่า สร้างถังน้ำฝนไว้เยอะเลยทีเดียว แล้วก็มีเรืออยู่สองลำเรือสองลำนี่เรือลำหนึ่งนั่นทำเป็นเรือแต่ว่าในในนั่นมีน้ำฝน แล้วข้างบนทำเป็นสวนญี่ปุ่นสวนหินแบบเซน ให้คนได้ดูได้ศึกษา แล้วก็อีกลำหนึ่งนั่นตัวลำเรือนั่นในนั่นมีน้ำ แต่บนลำเรือนั่นทำเป็นตึกสองชั้นขึ้นไป ทำเป็นที่ประชุมฤดูฝน แต่ฤดูร้อนนี่ก็ประชุมกันตามใต้ต้นไม้ ฤดูฝนนี่พระ มาสวดมนต์กันที่นั่น แล้วก็ทำเป็นห้องสมุดให้พระศึกษาค้นคว้าต่อไป การก่อสร้างวัตถุภายในวัด ถ้าโยมทำบุญไปวัดสวนโมกร้อยบาท สร้างได้สองร้อย สองร้อยอย่างไรเพราะไม่ต้องจ้างใคร พระทำกันเอง พระช่วยกันสร้างช่วยกันทำ องค์ไหนไม่เป็นก็มาฝึกทำทำไปทำไปมันก็เป็น ทำจนเก่งแล้ว ที่ในวัดนั่นท่านสร้างอนุสรณ์ไว้อันหนึ่งเรียกว่าธรรมคูฏอนุสรณ์ ธรรมคูฏอนุสรณ์นี่เป็นที่เก็บศพของท่าน ทำเป็นบ่อกลมถังกลม เหมือนกับบ่อ ที่เราใส่น้ำบ่อกลมๆถังกลมๆแล้วก็เวลาท่านสิ้นบุญเนี่ยเอาศพหย่อนลงไปในนั้น แล้วก็ปิดจ้ะ ปิดแล้วข้างบนนั่นก็มีรูปปั้นวางไว้ แล้วก็ข้างข้างห้องนี่ทำเป็นตู้ เป็นตู้ในตู้นั้นบรรจุหนังสือทั้งหมดที่ท่านเขียนท่านแต่งไว้ หนังสือที่พิมพ์แล้วมีจำนวนเท่าใดกี่เล่มเอามาวางวางวางไว้ เทปอัดเสียงมีจำนวนเท่าใดเอามาวางไว้ข้าง ก็พร้อมกับหนังสือ แล้วก็มีรูปภาพเกี่ยวกับ การเป็นมาการทำงานเอาวางไว้ ให้คนข้างหลังได้ศึกษาว่า ท่านเกิดมาทำที่เหลืออยู่เมื่อท่านสิ้นบุญไปแล้ว ท่านทำไว้อย่างนั้นคนข้างหลังจะได้อ่านได้ศึกษาเรื่องต่างๆนี่ทำไว้ให้คนได้ศึกษา เป็นธรรมคูฏอนุสรณ์ นี่คืองานที่ท่านทำ